สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า สุขสันต์เนาะจ้ะเนาะ สุขสันต์วันศุกร์เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ อุ้ย อากาศตอนเช้ามื้อนี้ก็คือเมื่อวานแหละเนาะ เมื่อวานก็เย็น มื้อนี้ก็สิเย็นๆหน่อยเนาะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ้า อันนั้นเว้าเรื่องเมื่อวานก็บ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นเมื่อวานที่ข้อยอัน <laughs> ที่มีโทรศัพท์มาเนาะ เป็นคอลเซ็นเตอร์เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นโทรมา สวัสดีค่ะ จากหยังเกาะ อัน JSL ค่ะ ว่าซั่นว่า คุณมีพัสดุอีหยัง เพิ่นก็เว้ากับพนมมาแนงไปเนาะ บัดนี้ข้อยก็ถามมา อะไรอะไรนะคะ ว่าซั่นว่า เอา คุณมีพัสดุค่ะที่ต้องเซ็นรับ พัสดุอะไรคะ อีฉันบ่ได้สั่งอะไรค่ะ กรุณากด 0 นะคะ ว่าซั่นว่า อีฉันไม่ได้สั่งอะไรค่ะ ถ้าให้ฉันกด 0 ฉันจะ 0 ให้คุณเด้ ว่าซั่น มันก็ฟ้าวตัดหูไปเลยเนาะจ้ะเนาะ มีเบอร์พร้อมเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จะโทรมาตอน 8 โมง 46 นาทีเมื่อวานนี้เนาะ ข้อยกำลังอันเลือกหอยอยู่ ข้อยเห็นแต่ในข่าวเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ในข่าว พ่อใหญ่สรยุทธ์ลาวเว้าในข่าวซุมื้อซุมื้อเนาะ เห็นนะ พ่อใหญ่สรยุทธ์ลาวเว้าในข่าวซุมื้อซุมื้อ ก็เห็นแต่ลาวเว้าอันเรื่องข่าวหมู่นี้ ก็บ่คิดว่าสิมาอันเจอกับโตเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มีพี่เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะ เรื่องของมื้อนี้ก็คือว่า วิไลแคปเอาไว้เนาะจ้ะเนาะ มี PFC ผู้หนึ่ง หรือว่ามีเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ FC เพิ่นถามวิไลมาเนาะจ้ะเนาะ ไสละเนาะ บัดนี้วิไลเอาไปไว้ไสเนาะจ้ะเนาะ หาเบิ่งก่อน หาเบิ่งก่อน วิไลเอาไปใส่ในแคปเนาะจ้ะเนาะ วิไลอันเฮ็ดคลิปออกไปว่าการทำวีซ่า 1 ปีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า การทำวีซ่า 1 ปีที่วิไลเฮ็ดคลิปออกไป หรือว่าวิไลแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ สายฝอที่ยังบ่ทันแต่งงานเนาะจ้ะเนาะ วิไลก็แค่คิดว่าอยากให้แบบว่าบ่ได้ไป 3 เดือนไป 3 เดือนกลับเนาะจ้ะเนาะ ถึงว่าบ่ทันได้แต่ง แต่ว่าทุกคนก็อยากแต่งแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่วิไลก็ยังอยากแต่ง แต่ในเมื่อเหตุการณ์ที่เพิ่นแต่งเฮาบ่ทันได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ในเมื่อเหตุการณ์เพิ่นแต่งเฮาบ่ทันได้ แต่ว่าเพิ่นสามารถเอาเฮาไปได้เนาะจ้ะเนาะ อัน ตอนนี้มีเพิ่นนั่นเขียนมาว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่ค่ะ ถ้าใครไม่มี Prüfung A1 มาอยู่นานไม่ได้และทำงานก็ไม่ได้ค่ะ นี่จ้ะเนาะพี่น้องจ๋านี่คือที่วิไลอ่านใน FC ที่เพิ่นถามมาเนาะจ้ะเนาะแล้วเพิ่นก็คอมเมนต์มา เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนกฎหมายใหม่ค่ะ ถ้าใครไม่มี Prüfung Prüfung ก็คือการสอบเนาะจ้ะเนาะเป็นภาษาดอยภาษาเยอรมันเนาะวิไลสิอ่านถูกบ่ถูกเนาะเพราะว่าลิ้นวิไลบ่แม่นฝรั่งเนาะจ้ะเนาะลิ้นวิไลจังใดขนาดเว้าไทยก็ยังออกลาวคือเก่าเนาะจ้ะเนาะออกภาษาอีสานคือเก่า <laughs> เนาะจ้ะเนาะวิไลก็ตอบเพิ่นไปเนาะอันนี้คือจริงนะคะวิไลตอบเพิ่นไปจ้ะ แต่วิไลไม่ได้สอบ A1 และก็ไม่ได้แต่ง แต่มา V 1ปีได้และทำงาน Minijob ที่ร้านอาหารเดือนละ 450 ออยโรเนาะจ้ะเนาะเจ้านายโอนเข้าธนาคารได้ค่ะตามวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ในเยอรมันเนาะจ้ะเนาะวิไลก็ตอบเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแล้วบัดนี้สีโดนเติมเนาะเพิ่นก็ตอบเพิ่นก็เม่นตอบมาอีกว่าอ๋อ ว่าซั่นค่ะ เขาบอกมาอีกทีนะคะว่าซั่นว่าเขาบอกคนมาก่อนหน้านี้ใช้กฎหมายเก่า แต่ตอนนี้เขาใช้กฎหมายใหม่ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าค่ะว่าซั่นเนาะเพิ่นตอบมาเนาะจ้ะเนาะอันนั้นวิไลก็เลยตอบเพิ่นไปว่า ขอบคุณมากๆค่ะ อันใหม่ก็คือมีมานานหลายปีนะคะ คืออย่างนี้นะคะ ตามจริงวิไลก็ไม่ทราบความหมายที่เม้นมานะคะ แต่การที่วิไลเอามาพูดและมาแชร์ให้เพื่อนสายฝอที่ยังไม่ได้แต่งและได้รับรู้ก็อยากอยู่กับแฟนนานๆ สิ่งที่วิไลพูด สิ่งที่วิไลแชร์ เป็นประสบการณ์ที่วิไลเดินเรื่องนะคะ วงเล็บนะคะ สิ่งที่วิไลแชร์ สิ่งที่วิไลพูด เป็นประสบการณ์ที่วิไลเดินเรื่องทำไปแบบที่วิไลได้มาอยู่ที่เยอรมัน1ปีนั่นเนาะเป็น VP และวิไลก็ทำงานร้านอาหารและเป็นร้านอาหารของชาวเยอรมันเนาะจ้ะเนาะแต่วิไลทำงาน Minijob เนาะจ้ะเนาะการรับเงินเดือนก็จ่ายเข้าบัญชีธนาคารทุกเดือน วงเล็บไม่ใช่เงินดำเนาะค่ะเนาะวิไลก็ตอบเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า นี่แหละจ้าพี่น้องจ๋าก็คือวิไลก็ตอบเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะคือว่าก็อยากให้เพิ่น เข้าใจเนาะจ้ะเนาะอันให้เข้าใจเนาะจ้ะเนาะว่าการที่วิไลเอามาพูดเอามาคุยเอามาแชร์ วิไลไปในเหตุการณ์นั้นจริงๆแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆเนาะจ้ะเนาะวิไลบ่ได้ไปจำเอาผู้นี้มาเว้าวิไลบ่ได้เอาไปจำเอาผู้นั้นมาเว้าเนาะจ้ะเนาะว่าแม่นว่าได้ยินเพิ่นเว้าจังซี่วีนั้นมาแล้วก็วิไลเอามานั่งคุยนั่งเว้าบ่แม่นได้ไปยินเพิ่นเว้าเรื่องนั้นแล้วก็วิไลเอามานั่งเว้า ทุกอย่างที่วิไลเว้าออกไป เป็นเรื่องที่วิไล ประสบเหตุมาจริงๆแล้วกะวิไลเฮ็ดมาจริงๆวิไลจังเอามาเว้ามาแชร์ถ้าเหตุการณ์หลอกวิไลบ่เอามาเว้าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าบ่ว่าแต่เรื่องอดีตบ่ว่าแต่เรื่องปัจจุบันของวิไลเนาะจ้ะเนาะ คือนั่นเป็นเรื่องของวิไลอีหลีแล้ววิไลเฮ็ดมาแล้ววิไลไปมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ บาดนี้ คือว่าแม่นอยู่จ้ะเพิ่นเว้ามามันก็ถูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ สิแต่งก็ดีบ่แต่งก็ดี หรือว่าสิอยู่กันแบบบ่แต่ง หรือว่าสิอยู่กันแบบแต่ง ผู้หญิงทุกคนก็อยากแต่งคือกันแหละจ้ะวิไลก็อยากแต่ง แต่ความหมายของวิไลมันยังบ่พร้อม แล้วก็วิไลบ่ทันได้สามารถสิแต่งกับพ่อใหญ่ได้เนาะจ้ะเนาะ คือกะ วิไลไปในวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะค่ะพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปในเว็บไซต์เราก็เห็นว่าในเว็บไซต์ของ สถานทูตเพิ่นพี่น้องก็สิเห็นแต่ว่ามันมีวีซ่าการเรียนวีซ่านักศึกษาวีซ่านั่นวีซ่านี่หลายอย่างที่สามารถเฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะเข้าไปเบิ่งให้ดีๆเนาะจ้ะเนาะเข้าไปคือสิ่งที่เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่อยากเว้าเนาะจ้ะเนาะแต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาไปเฮ็ดมาแล้วผ่านแล้วเฮาบินไปแล้วมานี่นั่นล่ะวิไลก็ถึงเอามาเว้าเอามาคุยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า คือ นี่นะคะ การเฮ็ดเงิน Konto ที่วิไลเว้าพี่เพิ่นถามมาคือกันว่าการทำเงิน Konto แฟนต้อง จ่ายเท่าไหร่คะเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า คือวิไลถามพ่อใหญ่มาเนาะจ้ะเนาะ เอ้าบ่แม่นวิไลถามพ่อใหญ่คือนี่จ้ะพี่น้องอึ๊บนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นเอกสารเนาะจ้ะเนาะพี่น้องอาจจะบ่เห็นดอกจ้ะเนาะนี่ก็คือ เป็นเอกสารธนาคาร ตอนพ่อใหญ่เขียนไปแล้วพ่อใหญ่สิเอาเข้าใน Konto เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าคือเป็นเอกสารที่ธนาคารส่งมาให้ พ่อใหญ่แล้วให้ พ่อใหญ่นั่น เอาให้ข่อยเซ็นแต่ว่าโตข่อยอยู่ไทยเพิ่นก็ส่งมาไปในอีเมลหรอกอะวิไลแต่ว่าอันตัวนี้เป็นตัวจริงกระดาษตัวจริงอันนี้วิไลส่งทางไปรษณีย์ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะที่คลิปก่อนๆที่บอกพี่น้องไปวิไลก็เอามาเป็นเซ็นชื่อ วิไลก็ถามพ่อใหญ่ว่าเซ็นตรงนี้ตรงนี้แม่นบ่นี่คือการเซ็นชื่ออยู่ข้างล่างของวิไลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะวิไลก็เซ็นไปแล้วก็ส่งไปธนาคารนั่นแหละค่ะคือ การที่ เฮ็ดวีซ่าของวิไลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า กะ วิไลก็บอกหลายเทื่อเว้าแบบบ่อายดอกเนาะวิไลก็บ่ได้แต่งพ่อใหญ่บ่ทันได้แต่งเป็นเมียแต่เป็นเมียนอกกฎหมายเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้เป็นเมียอีหลีหรอกกระดอยกระเดียบ่ได้เป็นเมียตามกฎหมายเพิ่นโดยนิตินัยเนาะจ้ะเนาะเป็นแค่พฤตินัยเนาะจ้ะปฏิบัติเนาะจ้ะเนาะแต่บ่ได้เป็นนิตินัย <laughs> คือจังซี่แหละจ้ะพี่น้องคือบ่ทันได้แต่งเนาะจ้ะเนาะแต่เพิ่นว่าการทำวีซ่าของวิไลนะวิไลไปนั่นดีๆคือวิไลไปเรียน ภาษาอยู่พุ่นนำเนาะจ้ะเนาะที่นี่ก็ ถ้าถามว่าการเรียนภาษาอยู่ประเทศไทยสำคัญบ่สำคัญคือกันจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามสามีเนาะจ้ะเนาะผู้ที่เขาเจ้าได้แต่งเขาเจ้าต้องเรียนเขาเจ้าต้องผ่าน A1 แม่นจ้ะแต่ที่ว่า ถ้า ไปอยู่เยอรมันปีถ้าบ่ได้สอบ A1 บ่สามารถอยู่เยอรมันได้1ปี วิไลไปมาแล้วค่ะวิไลไปอยู่1ปีเนาะจ้ะเนาะแต่วิไลไปวีซ่าเพื่อเรียนภาษาเยอรมันเนาะจ้ะเนาะวิไลไป1ปีมาแล้ววิไลก็เลยเอามาเว้าแต่ฉันว่าวีซ่าเพื่อติดตามสามี คุณต้องผ่านการสอบ A1 เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเป็นภาษาดอยก็ RI เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า คุณต้องเรียน คุณต้องสอบอยู่บ้านเฮาได้ก่อน แล้วคุณก็จั่งสิเดินเรื่องตามสามีไปเฮ็ดวีซ่าปี ที่จริงในพาสปอร์ตเฮาเขาก็เขียนเป็นวีซ่า 3 เดือนละจ้ะ แต่งไปต่อเอาเนาะจ้ะเนาะ ของวิไลไปฮอดพุ้น วิไลก็เป็นวีซ่า 3 เดือน แต่วิไลก็พอไม่เกินภายใน 2 หรือ 3 อาทิตย์นี่ล่ะ เขาว่าให้ไปรายงานตัว แล้วก็วิไลก็อยู่เนาะจ้ะ อยู่จนครบ 1 ปี แต่ว่ามันมี แต่วิไลอยู่เลยไป 14 เดือนเนาะจ้ะเนาะ เป็นหยังจั่งว่า 14 เดือน เพราะว่ามันติดหมากบิดนี่แหละพี่น้องจ๋า แล้วอีกอย่างหนึ่ง การเรียนของเฮามันก็บ่ได้เรียนเต็มรูปแบบเนาะ พอเฮาสิได้เรียนปุ๊บก็กำหนดวีซ่าเฮาสิหมด สิได้กลับ ก็เลยได้อยู่ต่อ ก็ไปขออำเภอ อำเภอก็ให้วิไลมา 2 เดือนเนาะจ้ะเนาะ เลยกลายเป็น 14 เดือนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่เป็นใบที่ทางสถานทูตส่งมาให้วิไลเนาะจ้ะเนาะ เป็นใบใหญ่และเป็นใบตราประทับสถานทูต แล้วก็ลายเซ็นของคุณฟอริอันเนาะจ้ะเนาะ เป็นผู้ที่รับเรื่องอยู่สถานทูต อยู่อำเภอน่ะ สถานทูตเพิ่นเก็บเอาไปเนาะจ้ะเนาะ อีกใบหนึ่ง แต่ว่าพ่อใหญ่กับวิไลก็ก๊อปปี้เอาไว้แล้วเนาะจ้ะเนาะ อยู่ในแท็บเล็ต อยู่ในที่เก็บไว้ นั่นแหละจ้ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ขอเว้าส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า เว้าไปมันก็สิยาวโพดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็รายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง รายละเอียดที่พี่เพิ่นถามมาเรื่องเงินคอนโทร หรือว่าการจ่ายเงิน หรือว่าแฟนเกษียณแล้วสามารถทำได้หรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววิไลจะขอมาเว้าในคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้านาโดนไปมันก็สิยาวไปโพดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้มันก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องจ๋า เอาไว้พ้อกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยววิไลสิมาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้พี่น้องได้ทราบนำกันเนาะจ้ะ สำหรับสายฝอที่บ่ทันแต่งคือวิไลเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ ที่เป็นกำลังใจให้หยองวิไลเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าวิไลแม็กเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากแหน่เด้อจ้ะ ฝากวิไลในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> กะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองเนาะจ้ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะเด้อ มั่งมีสีสุข ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะเด้อ